บ้านฉันชลบุรีไม่ใช่แค่เมืองทะเลสวย แต่ยังมีอาหารที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์อย่างจานนี้ น้ำพริกไข่ปู ของโปรดประจำบ้านที่ฉันอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลอง
ซื้อปูหน่อยค่ะ ปูสดไหมคะ ขึ้นมาตอนไหนคะ
มา6 โมงเช้า
เอาตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่ง ตัวไหนดี
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
นี่นะ
ไม่ได้มีอะไรยาก
118 บาท
เท่าไหร่คะ ขอบคุณค่ะ
รับอะไรดีคะ
พริกกระเทียมมะนาวหอมแดงครับ
พริกเอาเป็นอันนี้หรือว่าพริกแดงใหญ่คะลูกอันนี้พริกจินดาอันนี้พริกขี้หนู
น่าจะใช้พริกแดงก็ได้ครับ
ใช้จินดานะคะ แล้วอะไรอีกคะลูก
กระเทียมครับ
กระเทียมนะคะ
มะนาวครับ
มะนาวลูกละ5 บาทละกี่ลูกดีลูก
สี่ลูกครับ
กี่ลูกดีคะ
เขาบอกสี่ลูกครับ
ค่ะ
แล้วก็หอมแดงครับ
หอมแดงนะคะหอมแดงเออนี่หอมแดงหอม
ครบครับ ขอซื้อครกอันหนึ่งครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้350
อืม
ไป300ลูกลดไปให้
งั้นเอาอันนี้ชุดหนึ่งครับ
เฮ้ยสวัสดี ไข่ปูนี่สดมากเลย เอามาจากไหนเนี่ย
ตลาดทะเลหน้าบ้านนี่แหละ ขึ้นจากเรือเมื่อเช้าเลยนะ
อาหารทะเลสดๆแบบนี้คนอีสานอย่างฉันเจอน้อยมาก อยากลองกินน้ำพริกไข่ปูจะแย่แล้ว น้ำทำง่ายไหมเนี่ย ฉันตำน้ำพริกไม่เป็นนะ
ไม่ยากหรอก สิ่งสำคัญคือ วัตถุดิบต้องสดนะ
A few moments later.
โอ้โห รสชาติเข้มข้นมาก ไม่คาวเลย แถมไข่ปูก็หอมมากสุดๆ
เลือกสิบอะ อืม น้ำพริกไข่ปูนี้ให้ความรู้สึกเหมือนฉันอยู่ริมทะเลเลยนะ เธอทำเก่งมาก สุดยอด รสเผ็ดๆ เค็มๆ กินกับผักสดเข้ากันสุดๆ ที่บ้านฉันมีแต่ปลาร้า นี่มันอีกโลกเลย
ฉันดีใจนะ ที่พวกเธอชอบ น้ำพริกไข่ปูเป็นเหมือนตัวแทนของชลบุรี รสชาติมันคือตัวตนของบ้านฉัน
บ้านฉันก็มีน้ำพริกหนุ่มนะ กินกับแคบหมูกรอบๆ เค็มๆ อร่อยมาก ไว้คราวหน้าฉันจะทำให้พวกเธอกิน
ถ้าบ้านฉันก็ต้องเป็นลาบน้ำตก กินแล้วแซ่บถึงใจแน่นอน
สำหรับฉันคงต้องพาพวกเธอไปหาของกินที่กรุงเทพมีครบทุกภาคเลยล่ะ
งั้นเรามาสัญญากันนะ จะทำอาหารบ้านเราแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ตลอดไป เย้
น้ำพริกไข่ปูไม่ใช่แค่จานอาหาร แต่เป็นเรื่องเล่าและความทรงจำของบ้านฉัน ที่ฉันดีใจที่ได้แบ่งปันให้เพื่อนๆ และใครก็ตามที่ได้ลอง